สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ก็เป็นช่วงของการที่มาออกรายการเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวเด่นตัวดับนะคะ แต่ช่วงช่วงวันนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงของเลขดับล่างนะคะ แต่ก่อนจะไปตรงนั้นแนะนำกับสมาชิกใหม่ก่อนนะคะสำหรับสมาชิกที่ยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ สอนเกี่ยวกับวิชาอะไรยิปซีถอดรหัสนะคะ ลายมือโงเห้งนะคะเจ็ดตัวก็ฐานเนาะรวมไปจนถึง โหราศาสตร์ไทยนะคะและไพ่ออราเคิลโอ้โหเป็นหลายอย่างเหลือเกินนะเธออืมนิดนึงนิดนึงนะคะประมาณนั้นเนาะอ่า ก็ให้สมเกียรตินิดนึงนะคะแหมได้ตำแหน่งมาเนาะก็ ให้มันรู้มั่ง <laughs> เนาะแล้วก็วิชาที่เราจะไม่พูดถึงเนี่ยมันไม่ได้เลยก็คือวิชาดาวนำโชคนะคะเป็นวิชาที่อาจารย์พูดได้เลยว่าปลาบปลื้มปลื้มปิ่ม <laughs> ดีอกดีใจนะคะเป็นวิชาที่ เปลี่ยนชีวิตอาจารย์ได้อย่างมากมายมหาศาลเลยตั้งแต่ปีห้าแปด เอ๊ะห้าแปดป่ะห้าแปดค่ะใช่อาจารย์เปิดสอนวิชานี้ที่ชมรมอาสมเจษฎาครั้งแรกแล้วก็มาเปิดสอนที่ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์เนาะและล่าสุดเปิดสอนอยู่ที่ดาวนำโชคที่ ชมรมโหราโพธิญาณที่เดียวที่เดียวเท่านั้นนะคะประมาณนั้น ทำไมถึงได้ภาคภูมิใจขนาดนั้นเพราะว่าเป็นเป็นวิชาที่อาจารย์ใช้สถิติใช้ความคิดคิดค้น ผสมผสานอ้โหหลายหลายศาสตร์เข้ามากระแทกกระทั้นใส่เข้าหากันนะคะซึ่งก็สามารถนำเอาวิชาเนี้ยมาคำนวณตัวเลขได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนี่นะคะแล้วก็ยืนยันฟันธงการันตีโดยเฉพาะกับวิชาทักษะพารวยนะคะจะเห็นเลยว่าเลขของเราเข้าทุกงวด แล้วอาจารย์เลขมันเยอะอ่ะก็มันมีทริคเนาะมันมีทริคนะคะบอกได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรล่ะอืมมิมิจฉาอาชีวะเยอะนะคะก็รอรอรอดังนั้นเอาแต่ตัวเลขไปละกันอยากรู้อยากเป็นเข้ามาเรียนค่ะรับรองไม่มีกักไม่มีหวงเนาะประมาณนั้นนะคะก็สามารถเข้ามาเรียนได้โดยเฉพาะกับวิชาสูตรหนึ่งนะคะซึ่งเป็นสูตรเนี้ยอาจารย์ใช้มาร่วมประมาณสิบปีได้ น่าจะเกินด้วย น่าจะประมาณสักสิบห้าปีอะเนาะอยู่นี่นิดนึงสิบห้าปีน่าจะประมาณนั้นนะคะอาจารย์ก็จำไม่ได้เนาะแล้วก็อาจารย์สังเกตเฝ้าเฝ้ามองเฝ้าดูเฝ้า เฝ้าเยอะมากนะคะแล้วปรากฏว่ามันเข้าทุกงวดและความสำคัญของมันคือตัวเลขมันน้อยนะคะลงทุนก็น้อยเข้าทุกงวดลงทุนแค่ สามพันหกร้อย แต่กำไรถึง สองหมื่น กว่าบาทเอาไหมเออเนาะเยี่ยงนี้เองนะคะไม่ได้ยากเลยเนาะก็มันมีหลักหลักหลักการหลักวิเคราะห์เกิดขึ้นนะคะแล้วเราทำให้อาจารย์มีความรู้สึกว่า มันยอดนะเออเนาะประมาณนั้นนะคะแล้วก็เป็นศาสตร์วิชาดาวนำโชคเนี่ย เป็นศาสตร์วิชาที่อาจารย์รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง <laughs> เป็นศาสตร์ที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเพราะอะไรคะเพราะว่า คิดค้นเองทำเองคิดเองลองผิดลองถูกมาจนถึงย่างเข้าสู่เข้าปีที่สิบเจ็ดแล้วนะคะก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็เปิดสอนอย่างเป็นทางการอยู่จำนวนหลายหลาย หลายแขนงหลายสาขานะคะจนมีคนเข้ามาก๊อปเยอะต้องพูดเลยนะคะก๊อปเยอะดังนั้นอาจารย์ก็เลย อ่ะ มัน มันก็ห้ามกันไม่ได้เนาะโอเคอ้อลืมบอกไปค่ะก็ช่วงของเทศกาล สงกรานต์นะคะก็จะแต่งตัวดูฮาลูฮาลานิดนึง <laughs> ดูแบบว้าวนะคะแต่งตัวแบบจัดจ้านมากนะคะก็เป็นช่วงของเทศกาลครอบครัวนะคะเดินทางกลับบ้านก็ให้เดินทางดีๆขับรถดีๆนะคะ และที่สำคัญค่ะไปล้างเท้ากับ กับพ่อกับแม่ไว้เนาะให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของตัวเองนะคะประมาณนั้นแล้วก็ที่สำคัญค่ะสำหรับคนที่อยู่แถวอีสานก็ดีหรือจังหวัดไหนๆก็ดีนะคะให้ระวังอย่างยิ่งยวดคือเรื่องของอากาศระวังเรื่องของฮิสโตเพราะว่าเขาบอกว่าปีนี้สงกรานต์ร้อนมากนี่ยังไม่เข้าสงกรานต์ดีร้อนตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะดังนั้นแนะนำว่าจิบน้ำให้มากๆนะคะอย่ากินน้ำเย็นเจี๊ยบนะเพราะว่ามันจะไป น็อกน็อกเครื่องในเราอะค่ะนะคะกินแค่แบบพอรู้ว่าเย็นแค่นั้นพอละนะคะนิดๆหน่อยๆกินเข้าไปเนาะกินน้ำทีๆไม่ต้องกินเป็นแกลลอนนะคะจิบบ่อยๆจิบทีๆอย่าให้ขาดน้ำนะคะถ้าเกิดเป็นฮิสโตขึ้นมาจะลำบากยุ่งมากๆนะคะ อาจจะนำไปจนถึงที่มีคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังตายกันทั่วโลกนี้นะคะอากาศร้อนๆนี้มีบางจังหวัดป้าเข้าไปสี่สิบเจ็ดองศาคุณคิดดูสิไม่ธรรมดา <laughs> อาจารย์จะไปต่างจังหวัดไม่ <laughs> อยู่บ้าน <laughs> เพราะอะไรร้อนอ่ะร้อนมากๆนะคะประมาณนั้นก็ดูแลตัวเองให้มากๆนะคะมีก็เวลาเดินทางไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่กับต่างจังหวัดกันก็เดินทางขับรถดีๆนะคะจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้เนาะโอเคค่ะวันนี้ก็เราก็มาคุยกันในส่วนของเลขดับล่างกันโมเยอะนำมันทิตานะคะโอเคเคนะคะเรามาดูในส่วนของทักษะพารวยกันดีกว่านะคะรอบนี้เนาะ ในส่วนของทักษะพารวยนะคะรอบนี้เข้าเก้าสิบที่คนเกิดวันพุธแต่ว่าคนวันพุธต้องโชคดีแน่นอนค่ะนะคะเกิดวันพุธเนาะได้เก้าสิบแต่ว่าออมสินไม่ออกนะคะงดออก งดออกมากี่รอบแล้วเนี่ยสามรอบรอบที่สามแล้วเนาะอืมทำไมไม่ออกห้าปีไม่ออกก็ออกสองปีสิคนอื่นเขารอนะ <laughs> นะคะบ่นแทนให้เนาะนะคะอ่ะดูก่อนเนาะรอบนี้ออกอะไรก็ตามไปดูนะคะตามไปดูเนาะจากสถิติอาจารย์ถือว่า เลขทักษะพารวยเป็นเลขที่น่าจับตามองนะนะคะเพราะว่าเข้าทุกรอบเลยน้อยมากเลยนะคะที่จะหลุดอาจจะปีละครั้งสองครั้งเต็มที่เลยไม่เกินนี้นะคะเป็นสถิติที่น่าสนใจเอาไปเพ่งดู <laughs> นะคะประมาณนั้นส่วนเลขเด็ดตาทิพย์นะคะรอบนี้ก็อาจจะประมาณว่า ไม่ค่อยเข้าตากรรมการเท่าที่ควรนะคะพูดอย่างนี้เลยใช่ไหมอืมเนาะประมาณนั้นแต่เลขเด่นอาจารย์ยังเข้าอยู่คือเลขแปดนะคะแปด สาม หกอาจารย์เข้าเลขแปดยังเข้าอยู่ถ้าเกิดคนเล่นเป็นก็เอาเลขเด่นของอาจารย์เนี่ย ไปจับอยู่ในอสูตรหนึ่งนะคะเดี๋ยวสูตรหนึ่งอาจารย์อธิบายอีกทีเอาสูตรสองก่อนนะคะเพราะว่าอาจารย์ไม่มีแผ่นกระดาษของสูตรสองเนาะสูตรสองก็คือไปดูที่ล็อกแปดเลขที่ออกก็คือแปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สี่นี่ชัดเจนเนาะประมาณนั้นแต่รอบนี้ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าอาจจะไม่ ตัววินไม่เข้านะคะเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าเลขมัน มันมันแปลกๆนะคะอย่างเช่นเลขหนึ่งแปดเนี่ยสถิติยากมากกับการที่มันจะมาแต่มันก็มา <laughs> วางลงเลย นะคะสำหรับสูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่งของเราจะเป็นแนวตั้ง สูตรสองจะเป็นแนวนอนนะคะสูตรหนึ่งต่างกับสูตรสองอย่างไรสูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับนะคะไม่นับค่ะนะคะสูตรสองล่ะไม่หวั่นแม้วันมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่ขอให้รู้แค่เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะและจะรู้ได้อย่างไรก็อย่างที่อาจารย์บอกค่ะว่าในส่วนของเลขเด็ดตาทิพย์อาจารย์จะให้เลขเด่นอยู่แล้วนะคะประมาณนั้นเนาะอ่ะงวดนี้สูตรหนึ่งอยู่ที่ล็อกหนึ่งค่ะนะคะมันออกหนึ่ง สี่ แปดโอ้โหอย่างนี้เลยเหรออาจารย์อืมเนาะไม่ธรรมดาเข้าทุกรอบทุกงวดยกเว้นเบิ้ลหามอย่างเดียวเท่านั้นเองและยืนยันฟันธงการันตีว่าเข้าทุกงวดนะคะอ่ะโอเคขออนุญาตวางเนอะส่วนของเลขดับบนเลขดับบนนะคะรอบนี้นะคะเรามาสแกนดูกันว่าแปดหนึ่งมีหรือไม่ ตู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  ตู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  หนึ่งแปดไม่ใช่แปดหนึ่งนะคะผ่านตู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 นั่นแสดงว่าเลขดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วเชียวนะคะประมาณนี้เนาะโอเค นะคะแล้วเลขดับล่างของอาจารย์ล่ะนะคะก็เดี๋ยวค่อย ค่อยเปิดให้ดูเนาะก็มีสมาชิกสองอ่าดูเลยก็ได้เนาะเดี๋ยวเหมขัดใจ นะคะเลขดับล่างค่ะงวดนี้อาจารย์ให้เด่นเอ่อเอ่อเลขดับล่างงวดนี้ออกเก้าสิบเรามาดูกันว่าเก้าสิบมีหรือไม่ตุ๊ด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 นั่นไม่มีก็แสดงว่าไม่มานะคะก็แสดงว่าดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วว่างั้นเลยนะคะ วันนี้ดับอะไร เรามาดูกันเลยก็ได้เนาะวันนี้อาจารย์ให้ดับนะคะก็มีเลขสามหก หนึ่งศูนย์ เจ็ดสี่ หนึ่งสอง หนึ่งหก ศูนย์หนึ่ง สี่ห้า หนึ่งสาม สี่แปด สองแปด สองหนึ่ง สามสี่ สามสอง แล้วก็หนึ่งแปดค่ะนะคะอ่าแคปหน้าจอไว้นะคะหนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอหนึ่งสองสามแคปเจอโอเคค่ะขออนุญาตดึงกลับนะคะ โอเคพูดไปแล้วนะคะสำหรับเลขดับล่างเนาะก็ให้เป็นสถิติเป็นแนวทางนะคะลดต้นทุนจะได้ไม่ต้องไปลงทุนเยอะนั่นว่างั้นเลยเนาะ ผมมันก็ทิ่มตาจัง <laughs> เนาะอาจารย์ไปตัดผมมาค่ะทำไมล่ะอาจารย์ร้อนค่ะก็เลยตัดนะคะผมมันก็เลย อืมทิ่มหน้าทิ่มหลังอยู่นี่แหละนะ <laughs> ประมาณนั้นเลย ก็จะมีสมาชิกนะคะสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการเข้า วี ไอ พี จะทำอย่างไรนะคะเข้า วี ไอ พี ก็คือบูชาหินหนึ่งเส้นจะได้ วี ไอ พี ของจันต่ายห้างวดนะคะแล้วก็อ่านี่ค่ะ นะคะยกตัวอย่างเช่นเป็นไหมเศรษฐีนะคะทำไมต้องไหมเศรษฐีเพราะไหมเศรษฐีมันมีตัวเลขขึ้นหลังจากท่านภาวนาสวดมนต์แล้วนะคะเมื่อตัวเลขขึ้นคุณสามารถเอาตัวเลขนี้ไปเสี่ยงโชคได้โดยเฉพาะอาจจะเป็นลาวเป็นฮานอยแล้วแต่ตัวคุณเลยค่ะนะคะหนึ่งเส้นได้ วี พี ของจันต่ายห้างวดได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งฟรีหนึ่งสูตรใช้ได้ตลอดชีพเลยค่ะนะคะถ้าสามเส้นละอาจารย์ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะสามเส้นคุณจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายจนถึงสิ้นเดือนธันวาเลยค่ะนะคะปกติสิบงวดนะคะแถมให้อีกห้างวดเป็นสิบห้างวดนะคะรอบนี้ไม่แล้วค่ะจัดสิบงวดแถมไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมกันเอาให้สุดๆไปเลยค่ะนะคะสามเส้นนะคะอาจจะเป็นพี่ Tiger Eye นะคะ ปีเสียหยกน้ำผึ้งนะคะแล้วก็ท่านที่อยากให้สมหวังความรักก็อาจจะเป็นปีเสียสองตัวนะคะเขาบอกว่าปีเสียคือสัตว์เทวะที่กินไม่รู้จักหมดแถมทั้งตัวผู้และตัวเมียจะได้สมบูรณ์ในเรื่องของครอบครัวนะคะประมาณนั้นแล้วก็ หยกน้ำผึ้งให้คุณสมบัติในเรื่องของเงินหมุนเวียนที่ดีเกิดขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะเป็น <coughs> หินถูกหวยนะคะตรงกลางจะเป็นหินไพไลท์ซึ่งเป็นหินที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูดซับดูดโชคลาภจุ๊บจุ๊บจุ๊บเข้ามาได้เลยอยากได้แบบนี้ตามเข้ามาค่ะนะคะสามเส้นได้ วี พี ของจันตาจนถึงเดือนธันวาคมเดือนสิบสองนะคะเดือนสิบสองเนาะนะคะก็ นะคะแล้วก็ได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะท่านใดอยากได้แบบนี้อยากได้ วี พี เน้นๆให้ก็เข้ามาที่เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด นะคะอ่าเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ สำหรับ อ่าอันนี้นะคะก็เป็นเบอร์เก่าเนอะก็เป็น ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะสามารถทักไลน์เข้ามาเนอะแล้วก็พิมพ์คำว่าขอดูรูปอาจารย์ก็จะส่งรูปเข้าไปให้นะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ เพื่อเข้า วี พี เนอะถ้าท่านอยากจะสั่งปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ของปีหกเจ็ดเล่มนี้เหลือจำนวนน้อยแล้วนะคะปกติราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาทเหลือจำนวนน้อยแล้วหมดแล้วก็หมดเลยนะคะในราคาอยู่ที่ตรงนี้เนาะอยากได้ก็ ฮัลโหลมากันนะคะประมาณนี้เนาะนะคะแล้วก็ พิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินเดี๋ยวอาจารย์จะส่งเข้าเข้าไปให้นะคะสำหรับท่านที่อยากจะทำบุญกับอาจารย์ต่ายนะคะตอนนี้มีบุญก็คือที่วัดระฆังแล้วก็ วันที่เก้าวันที่เก้า เมษายนนะคะจะเป็นวันที่สถาปนาเจ้าวาดวัด ระฆัง พรหมรังสีที่เพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ เป็นการสถาปนา เพราะว่าเดิมท่านเป็นแค่เขาเรียกว่าผู้รักษาการแต่ตอนนี้ได้แต่งตั้งมาเป็นเจ้าวาดวัดแล้วนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ ก็จะมีการร่วมบุญเกี่ยวกับงานทอดพระป่าของวัดระฆังสร้างหอเจดีย์นะคะซึ่งตอนนี้ได้ลงมือทำแล้วแต่ยังไม่เสร็จดีเหตุผลปัจจัยค่ะนะคะก็ร่วมกันเนาะคนที่อยากมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับก็สามารถมาทำบุญเกี่ยวเรื่องของระฆังได้เนาะนะคะแล้วก็ ที่วัดเขากวดนะคะ สร้างหลวงปู่ทวดนะคะก็เริ่มลงมือกันทำแล้วแต่ว่าเนื่องจากองค์ท่านใหญ่มากนะคะก็ใช้ปัจจัยจำนวนมหาศาลเนาะมันมีช่วงที่โควิดนะเราเบรกไปนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่า ทำอะไรไม่ได้เลยต้องเบรกนะคะก็ตอนนี้เริ่มมาบูรณะกันทำกันละนะคะก็จะมีการ ร่วมสร้าง ซึ่งสูงมากๆสูง สูงเท่าไหร่เนาะ สิบสี่เมตรมั้ง ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะสิบสองถึงสิบสี่เมตรอาจารย์ไม่แน่ใจตัวเลขนะเท่าที่ควรนะคะแล้วก็กว้างประมาณสิบเมตรเนาะนะคะ หล่อเป็นเนื้อทองเหลืองไม่ใช่เนื้อปูนนะคะทองเหลืองเงินมหาศาลเลยอะค่ะองค์เล็กๆยังต้องเป็นแสนและองค์ เท่าไหร่ นะคะจะพอเนาะประมาณนั้นก็ต้องร่วมจิตร่วมใจกันเขาบอกว่าคนที่สร้างพระนะคะให้เขากราบไหว้บูชาเขาบอกว่าชาติหน้าเกิดมาจะมีผิวพรรณที่ดีมีปัญญาที่ดีนะคะ มี มันสมองความรู้ความสามารถที่ดีเกิดขึ้นและมีฐานะ ฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคงยิ่งองค์ยิ่งใหญ่ยิ่งมั่นคงนี่ใหญ่เบิ่มเทิมเลยนะคะยิ่งใหญ่ยิ่งมั่นคงนะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีเนาะก็ร่วมกันละกันนะคะ งานนี้เริ่มเดือนพฤษภาค่ะแต่เราก็คงจะต้อง ทยอยเก็บเงินกันเนาะท่านใดอยากร่วมบุญก็ทำติดตามมาที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ค่ะนะคะฮัลโหลเข้ามาทักเข้ามานะคะว่าจะร่วมบุญด้วยขอเลขที่บัญชีบุญเดี๋ยวอาจารย์ส่งเลขที่บัญชีบุญไปให้ไปร่วมบุญกันนะคะนะวันนี้ก็ใช้เวลาเยอะและอาจจะต้อง bye bye ไอลาก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย